ยาก
โดย ถ้าเราแบบว่าตั้งใจอีหลีนี่บ่ยาก แบบว่ามันก็มีแบบ
เป็นแต่เป็น
คำศัพท์แบบตัวยากแหน่ตัวบ่ยากแหน่
เอาสมมุติว่าชื่อแม่เด้ซะ ชื่อแม่ชื่อหยังแหละภาษาอังกฤษว่าแนวใด ฮะ
บ่รู้
บ่รู้ เสียงดีอ่อนหวาน เอาลองสิฟังนี่
ร้องได้ ท่าใดวะ เดี๋ยวสิร้อง
เดี๋ยวสิฮ้องสิฟังนี่
ได้
รัดเลยก็ได้
บ่แม่นบ่ฮักแต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเผลอ
แม่ก็เป็นลาวเต้นล่ะ
อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้านเป็นห่วง ตั๋วแฟนว่าจั่งใด
FC เบิดสู่ผู้สู่คนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพวกนี้นะสาวนวลก็แวะมาทักทายแม่น้องหมวยพี่น้องเอ้ยเห็นเพิ่นนั่งอยู่พุ้นว้าเด้อพุ้นเพิ่นได้บอกแล้วเนาะ ฮ้อนเด้ฮ้อนเด้โอ้ทางนี้เป็นหยังเด้ปิดคักแท้นี่ <laughs> เออตุมาคนเดียวบ่แม่น้องหมวย
มากับน้องมวยเพิ่นไปอาบน้ำสบายดีเด้อ
ฮ้อนเนาะ
โดย
ฮ้อนเอ้าอะดิคือเก่าคือเดิม
เพิ่นไปอาบน้ำอยู่เรือน แม่
เพิ่มเติมก็ฮ้อนคือเก่า <laughs>
มีอิ่มสิบ่มีลมเลย
เอ อไม้เพิ่นบ่ได้เอาลงเนาะนี่
ยังเพิ่นยังขนาดลงรอบสองแล้วเพิ่น
กลับมารอบสองมาปิดแล้วบัดเนาะ
แม่น
หมดฮ้อนบ่ไหวแล้วบัดนี้เนาะ
แม่น
เอ้าไอ้ดีแม่น้องหมวยไปไสก็ได้อุ้ยกินข้าวเที่ยงแล้วบ่
ยังทันอยากกินหวังสวยมาแต่เฮือนหวังกิน
กินจักโมงแล้ว
กินตอนสิออกมา
บืนไปนั่งดิดน้ำแม่น้องหมวยก่อนเอ้าขึ้นมาเทิงพี่บัดเย็น
เย็นอยู่บ่
มันโล่งเลยเนาะแม่น้องหมวยเนาะโอ้ยเย็นได้นี่
เย็นอยู่
เย็นเย็น
มันบ่ได้ปิดเบิดเด้
ถ้าว่าโล่งแบบนี้ก็คักอยู่แต่ว่ามันก็แล้วก็ไว้ข้างนั้นครบเลยนี่หาก็มาส่งฮอดบ่
โดยครบเลย
บังกบใหญ่น้อยผู้ทางนั้นก็เฮ็ดหยังเด้น่ะเนาะ
บุดบุกเบิกบ่
เออบุกเบิกอันสวนมันเนาะ คือเงียบแท้ทางน่ะ
นอนเนาะ
ไปสิเบิด
ไปนอนอยู่ใน
บ่นอนดิ้นนอนหัวเนาะ เฮ็ดเวียกเฮ็ดได้คือว่าแหละ ฮ้อน แก้เสื้อ
แห้งแหบเลยใช่ไหม
บ่
ใส่เสื้อแห้งฮ้อน ขนาดว่าใส่เสื้อแขนยาวอยู่
<laughs> บ่
ไม่แห้งเลย
แต่ว่าแก้เสื้อมันเย็นสบาย แหมมาแล้วแบบเฮาแก้เสื้อแหมเด้
แม่น
ไอฮ้อนไอแดด อ้าออกมาแล้วพุ
ไปอาบน้ำ
สาวงามโอ้บ่ได้เข้าโรงเรียนเด้มื้อนี้เนาะ
ไปพัก
พักสงกรานต์
พักแต่มัดแขนอาจารย์แล้วเมื่อวานนี้
พักจักมื้อแม่น้องหมวยนี่
ก็ยังบ่ฮู้มันส่งเข้าใหม่อีกบ่
เดี๋ยววันจันทร์นี่เนาะ
แม่นยังบ่ฮู้เพิ่นก็ไปรับ
มื้อนี้วันหยังเกาะ
มื้อนี้วันพฤหัส
พฤหัสเนาะ
พักเลยบ่โรงเรียนน่ะลูก
อ่ะสบายดีอ้ายอาบน้ำบ่
โดย
เย็นสบายชาวนา
เย็นแหละ
<laughs> เย็นแล้วอ่ะเออสบายแล้วเข้าห้องน้ำบ่
โดย
โอ้ห้องน้ำเพิ่นถมแล้ว
เพิ่นก็ยังบ่แล้วปานใดเนาะน้องหมวย
เรียบร้อย อืม
เพิ่นยังบ่ถมแล้ว
เป็นยังบ่ได้ถมแล้ว
โดย
อาบแล้วก็เบากระโตแล้วมันร้อนเด้
โดย
เฮ็ดหยังก็คือว่าแหละอึดอัดคันคายกระตงกระโตอยู่ตอนนี้ก็ได้ ถ้าเมื่อ
บ่ได้สนว่าได้
หือ
ฮ้อนอะไรเด้มื้อนี้นะ
ร้อนร้อน
เมื่อวานยังพอไข้แหน่หนึ่งเนาะน้องหมวยเนาะ
เมื่อวานนี้ก็ออกมาบ่
ออกมาจั่งค่ำ
โดย
อืม
ออกมาทุกมื้อเลย ตั้งแต่สร้าง
ผูกแขนอาจารย์ติละเมื่อวานนี่
โดย
โอ้แถวบ้านก็คือกันได้ยินเว้าอยู่เรียนค่ะผูกแขนอาจารย์เอาเงินให้อาจารย์นำบ่
มื้อนี้ผูกแขน
ก็บางคนบ่มีผ้าผูกแขนเงินให้อาจารย์
อืม
คุณซิมก็ยังผูกไว้เนาะในโรงเรียนน่ะ
แม่น
แบบมันนักเรียน อันผูกแขนเอาอาจารย์
โดย
โดย
หรือว่าครูบาอาจารย์หั้นล่ะเนาะผู้เพิ่นสอน ผู้ทางนั้นเพิ่นสิปลูกมันเด้ค่ะ
แม่นแล้ว
คือรถไถรุดอะเนาะ
หยุดเมื่อวาน
อืมคือเห็นปลูกแล้วหรือว่าเราก้นบ่
ยังทันได้ปลูก
บ่
ไอ้สนวนหาก็เฮ็ดเมื่อวานนี่แหละ
อืมถือว่าเดียวไปมันบ่แม่นอันลำมันฉันเป็น
แม่น
ไม้กะเลกะลา มื้อใดเข้าเรียนมานี่
ที่ 19
น้องหมวย ฮะ
พักฮอดวันที่19วันที่20ปาง
โอ้โตๆๆๆยาวนานเลย
ส่ำสิปากเปียกบ่แม่
เออ
อยู่ ส่ำสิเถียง
ปากเปียกไสเนาะเบิ่นให้กินน้ำหมู่
ส่ำสิเถียงกัน
<laughs> เบิ่งกับวันเอ็ดล่ะ
เออ โดยซอย
ถ้านับก็ยังเก้า เอออาทิตย์กว่าพักผ่อนแล้ว พักสมองอีกบ่ต้องตาย ถ้าไปเรียนได้คิดหลายเลยสมองเรา สาระอันนี้ใส่ตัวนั้น บัดเพิ่นถามแบบคล่องๆนี่ก็
แม่
โอ้ย สิเฮ็ดแนวใดเด ว่าอีกแล้ว
มันข้างห้องเด้เนาะ
สิเอาตัวใดใส่สระตัวนี้มันสิเป็นแบบนี้แบบนั้น
แม่น อย่างน้อยก็หมู่ขึ้นก็ยังได้ขึ้นเบิดก็ไคได้ม.3ม.4ก็ ออกคันว่าเป็นไปได้ก็เนาะ
แม่นแม่นเพราะ
เรียนฮอดม.4ซะสิได้ใบอันนั้นก็ถือว่าดี
คือว่าทางที่ดีก็จนจบพู้นแหล้วเนาะ
บึนไป โดย บือไปบือไปนี่แหละ ฮอดขั้นใดก็ขั้นนั้น
ดึกไปเรื่อยๆ เรียนไปเรื่อยๆ คนคุมื้อนี้เขาว่า มีแต่คนใหญ่คนเป็นหนังสือ ถ้าไปเรียนการเงินได้แฮ่งดี ไปนั่งอยู่ห้องแอร์พู้น <laughs>
เรียนภาษาอังกฤษแฮ่งดีกว่ามื้อนี้
แม่น
อย่างน้อยก็
ภาษาอังกฤษนี่ยากบ่น้องหมวย
มันก็บ่ยาก
มันก็บ่ยาก
โดย ถ้าเราแบบว่าตั้งใจอีหลีนี่บ่ยาก แบบว่ามันก็มีแบบ
เป็นแต่เป็น
คำศัพท์แบบตัวยากแหน่ตัวบ่ยาก
เอาสมมุติว่าชื่อแม่เด้ซะ ชื่อแม่ชื่อหยังและภาษาอังกฤษว่าแนวใด ฮะ
บ่รู้
บ่รู้ อ้าว
น้องมวยนี่เป็นแต่ร้องเพลงน้องมวยนี่
บ่อ้าวเป็นอีกแล้วบ่ร้องเพลงค่ะ ฮะร้องเพลงยังอีกเป็นน่ะ
<laughs> ส่วนหลายเพิ่นถนัดแต่ร้องเพลง
เออ
แต่ภาษาอังกฤษนี่สิได้บ่หลายภาษาแม่เบิ่งนี่เพิ่นกดเพิ่นก็นอนร้องผู้เดียวเพิ่น
มักเพลง สมมุติว่าเราร้องแบบใจเนาะล่ะมีความสุขเนาะ
ล้างกินยัง
อ้าวร้องเพลงยังอาบน้ำกินนี่
ก็ฮ้องตั๋วแฟนว่าจั่งใด
เออมักที่สุดบ่เพลงนี้นะ
โดย แต่ร้องบ่จบ
อ้าว <laughs> นั่นล่ะเนาะเพลงเป็นมีความสุขเราก็บ่ต้องใช้ความคิดอีกสำบายสำบาย ผ่อนคลายดี ตัวแพนว่าจั่งใด
โดย
คือร้องบ่สุดน่ะสิฟังนี่
ร้องบ่สุดซ้ำ
ร้องบ่สุดซ้ำ
โดย
ร้องให้แม่ฟังอยู่บ่ FC ว่าน้องหมวยร้องเพลงยามใดชมว่าโอ้น้องหมวยร้องเพลงเพราะว่ะม่วนมีเสน่ห์ เสียงดีอ่อนหวาน เอาลอง สิฟังนี่
ร้องได้ ท่าใดวะ เดี๋ยวสิร้อง
เดี๋ยวสิร้องสิฟังนี่
ได้
รัดเลยก็ได้
บ่แม่นบ่รัก แต่ฮักบ่ได้กับหนุ่มเมียเผล
แม่ก็เป็นลาวเต้นล่ะ
อ อ้ายฟ้าวกลับบ้านซะเด้อ เดี๋ยวคนทางบ้าน เป็นห่วง ตั๋วแฟนว่าจั่งใด จึงลอยมาได้ทุกวัน ในยามเรานั่งข้างกัน อ้ายบอกคนทางบ้านจั่งใด เอางานบังหน้าแม่นบ่ หรือเอาหยังน้อบังใจ ถ้าบ่รู้ตนแฟนอ้าย ก็ย้านน้องอายแน่เด้อ
โอ้
เก่ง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 
บ่พี่เอ้ย เก่งแม่น้องหมวย
เก่งเด้อลูกสาวข้อย
เอ อ <laughs> อนาคตยังไกล
มีลูกสาว มีลูกสาวเดียวนี่ โอ้ย อนาคตนี่ถ้าเป็นนักร้องน่ะคือสิดี
สิได้ไปเป็นหาง
แม่น
<laughs>
แม่ก็โสด
เออ
ลูกก็โสด
เออ
เป็นหางเครื่องบ่บ่แหล้ว
อืม
แม่บ่ได้เป็นหางเครื่องแม่เป็น
พอได้ติดตามไปหั้นแหล้วเนาะ
แม่นพอได้เบิ่งลูกเบิ่งเต้าหั้นแหละ
อื ม ยันว่าแบบแม่ก็อยากลดหุ่นเด้เป็นแดนเซอร์
เอ้อ เพิ่นบ่เอาดอก เฒ่าแล้ว
<laughs> โอ้ม่วนม่วนม่วนพ่อพี่น้องเอ้ย
แล้วน้องหมวยเนาะ พอได้เสียงฟังลูกร้องออกทีวีก็เราก็
อืม ภูมิใจแล้วเนาะ
ภูมิใจแล้ว
อา
เวลาลูกเรามีความกล้าแสดงออกร้องเพลงตอนนั้น
เออกล้าเลยน้องหมวยเนาะ
น้องหมวยนี่ เราผู้เป็นแม่เนาะ เราเห็นน้องหมวยแสดงออกแบบกล้าร้องเพลงให้ผู้ใหญ่ใจดีฟังหรือว่า FC หลายหลายฟังเพิ่นเห็นเบิดเนาะ
แม่นแม่น
มีความกล้าความสามารถแบบบ่อายอิหยัง หรือว่าลูกเรา
ถือว่าร้องเพลงนี่แบบไวแล้วก็เสียงแบบปกติเลย
แม่นแบบ ข้อยคิดอยากได้ข้อยก็ร้องออกมาเลยหั้นนะดีก็ดี
อา
เพราะว่าลูกเราลูกสิได้ก็ได้
อาๆ อืมแม่นแม่นแม่น
คันอายแล้วบ่รู้จักอิหยัง
แม่นเราก็ใช้ชีวิตบ่รอดเนาะ
แม่น บ่รอด
อืมบ่ต้องอาย
แม่น บ่ต้องอาย
เห็นไผก็ทักหาไถ่ถาม
เราก็ยอมรับความจริง
อืม
ว่าเราเป็นจั่งใดมาจั่งใด ถึงมายืนอยู่จุดนี้
อา
เราก็ได้ญ้อนผู้ใหญ่ใจดีหรือว่า
อืม
FC หรือว่าทีมงานสายบุญทุกทุกคนเนาะ ที่เข้ามาเยี่ยมมาหาเรา
อือๆๆ
เราจึงได้มามีเรือนเป็นหลังอยู่ มีดินมีดอนเป็นของตัวเอง ก็ทุกมื้อนี้เราก็บ่จักอาย เรายอมรับความจริงไปหั้นนะ
โดยโดย คือว่าแหละถ้าว่าหลายผู้หลายคนบ่เข้ามา
แม่น
ทางผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่า
แม่น
เฉพาะ FC เพิ่นก็สิบ่รับรู้บ่เห็นอีก
แม่นเพิ่นบ่เห็นเราอีกว่า
แล้วก็บ่รู้จักน้องหมวยอีก <chuckles>
แม่น ว่าเราเป็นจั่งใดมาจั่งใด
อาๆนี่ล่ะคนเรากล้าแสดงก็มีความสามารถในเราเอง
แม่น
เออน้องหมวยก็ดี ก็บ่ทรงเนาะว่าน้องหมวยสิแบบกล้านั่นล่ะเอ้ยแบบคนเรียบๆอา
คนนิ่งนิ่งบ่
คนนิ่งๆเรียบๆแต่ว่ามี ความสามารถกล้าแสดงออกมา
แต่ว่าน้องเพิ่นก็ร้องยังทันได้สุด เป็นบางเพลงสิร้องสุด
อื ม อือๆ
เพราะว่าเพิ่นเองก็ไปโรงเรียนเนาะ มาก็มีแต่เบิ่งโทรศัพท์แล้วก็ร้องไปตามประสาน้องเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วส่ำนั้น
อา
แล้วเพิ่นก็ไปโรงเรียนต่อ
โอ้ยเนาะมีอาจารย์ดีๆเด้แต่งเพลงให้น้องหมวยน้องหมวยคิดอยากร้องแบบสมมุติเนาะสมมุติไว้ถ้ามีอาจารย์แต่งเพลงแบบให้น้องหมวยร้องนี่ ร้องบ่ล่ะ
ฮ้อง
ร้องเอ
โดย
อเด้อ
แต่มีเพิ่นสอนเนาะเป็นเฉยเลยน้องหมวย
โดย อืม เพราะว่าเสียงน้องก็ใช้ได้อยู่ใด แต่ว่าเจ้าร้องนี่เจ้าบ่ต้องแบบอันนั้นเจ้าเร่งเสียงขึ้นมาอีก แบบจักกลางๆนี่นะ
เสียง
แต่ว่านี่ยังอยากอยู่เก่งๆอยู่
แม่น
เวลาเรา
ยังแบบยังบ่เต็มที่
ยังบ่เต็มที่ <laughs> ส่ำนี้ถือว่าดีแล้ว เออ ถือว่าเราก็บ่ได้เรียนมาแต่ไสว่าซะ
แม่น
ซั้นซะ ว่าความสามารถเราเอง
แต่เพิ่นก็สิมักร้อง อั่น เพลงอิหยัง มุกดาวัลย์ แล้วเพิ่นก็สิมักร้องเพลง อั่น คราวทุกข์คราวยาก
โอ
จ้ำแจ่วลวกผักก็กินนำกัน
้
เพิ่นก็สิมักร้องอย่างน้อย
เป็นจั่งใดแม่ได้ฟังเพลงนี้
ก็ม่วนหั้นแหละแม่ก็ <laughs> ธรรมดาแบบมันม่วน
ซึ้งแหน่เนาะ เอ อ
ลูกเราร้อง
บ่คิดแบบว่าถูกอดีตเราบ่
ถูกชีวิตเราอยู่
อ้าว ถูกชีวิตเรา
แม่น ครอบครัวเราเคยทุกข์ยากเนาะ
อืม
เราก็ มันก็เข้ากับชีวิตแหน่ เพลงก็ม่วนแหน่
อืม
แต่สิ่งที่มันผ่านก็ให้มันผ่านไป ตอนนี้เราก็อยู่กับปัจจุบันให้มันดีที่สุด
แม่นแม่น ผู้เพิ่นแต่งเข้าชีวิตคนหลายอยู่เนาะ
แม่นชีวิตคน
อืม
คนก็หลายเป็น บ่มีแต่เราในโลกนี้
แม่นแม่นมันหลีกเว้นบ่ได้ดอกแม่น้องหมวยเอ้ย
แม่น เราเองก็อยากเกิดมาเพียงพร้อมทุกอย่างเนาะ อยากมีครอบมีครัวอยู่นำกัน
อืม
แต่มันก็เป็นไปบ่ได้
คนเราถ้าเลือกได้ก็อยากเลือกทางที่มันดีทุกอย่าง
แม่น
อาบ่มีไผดอกที่อยากเป็น
แล้วก็อยากให้ผู้ใดนินทาว่าเราเป็นคนบ่ดี
อืมอืม
ถึงเราสิเป็นแม่ร้างหรือแม่หม้าย เราก็บ่เคยสิถิ้มลูก
อืม
ถึงเราสิบ่ได้มาดิน เราก็บ่ได้ไปโลเลเล เราก็ไปปลูกมัน ก่นมัน เราก็บ่ได้ไปทางที่มันบ่ดี
อืม
คือแบบนี้เราบ่ได้ไปปลูกมันหรือว่ารับจ้าง เราก็เที่ยวมาดิน
อือๆ
แต่ว่าถึงสิเป็นแม่ร้างเราก็บ่ได้เฮ็ดแนวที่มันบ่จบบ่งามเนาะ
โดย
คนอื่นก็อาจสิบ่เข้าใจชีวิตของเรา มีแต่ว่าเราไปเร่ร่อนสิ่งที่มันบ่ดี
อืม
ก็อยากให้เข้าใจว่า เออ เราก็ ถ้าเรามาดินนี่เราก็ต้องไปชอกหาอยู่หากิน
แม่นแม่นก็ผู้ใดอาจสิบ่ใครดอกแม่ชีวิตเราก็คือแบบไปตามชีวิตเราหรือว่าตามจั่งใดล่ะ
แม่น อีกอย่างคือเราก็บ่มีผัวเนาะหมู่ชวน
อืม
สมมุติว่าหมู่ชวนไป เฮ้ย ไปล้างถ้วยบ่ มีหม้องหั้นหม้องนี้เพิ่นจ้าง เราก็ต้องได้ไปนำหมู่ เพราะว่าเราเองก็บ่ได้มีไผหาให้เรา
อืม
เราก็ต้องไปชอกไปหา พอได้ให้ลูกไปโรงเรียน
อือๆ
มันก็ต้องได้ไปสักมื้อหนึ่ง
สู้ชีวิต
แม่น สู้ชีวิต บางคนก็ว่าเราไปทางบ่ดี แท้จริงแล้วมันก็บ่ได้แม่นแนวนั้น
อืมแม่นๆเอาที่เราเฮ็ดแบบเรามั่นใจหั้นล่ะเนาะ
แม่น เราเป็นตัวของเราเอง แบบไปไปมามาชอกทำมาหากิน
อืมเฮ็ดตัวเราเอง
มาดินแหน่ ก็รู้อยู่เนาะ บางเทื่อลูกก็บ่มีรถมา
อืม
ก็แล่นมารับลูกแหน่ นี่ก็คือบ่แม่นว่าข้ออ้าง ถ้าบ่มารับลูก ลูกก็บ่ได้กินข้าวโรงเรียน บ่มีหมู่กิน ลูกก็บ่อยู่อีก แม่ก็ต้องแล่นเมือแล่นมา
อืมเล่นไปเล่นมาเพราะว่าในยะนี้มันก็ห่างกันอยู่อืม
แม่น ทางใดเราก็ แม่น น้อยก็เรามีแต่รับลูกอยู่หั้น แล้วเรามาดินเอา ยามแลงแล้วถ้ารับลูก
อืม
ถ้าย้ายปั๊บ คือว่าทางไปทางมาก็ไกลอีก สำนวน
อืม สมมุติมาเข้านี่ก็คือแบบตามเบิ่งได้บ่สมมุติว่าเราเข้ามาเรียนมาหยัง
มันก็ต้องได้พักปีหน้าเนาะ จึง
อ
แม่น
ย้ายได้
ืมอือๆๆแม่นๆๆ
มันจบแล้ว
แม่น ถือว่าน้องได้ออกจึงย้ายได้
ตอนนี้สิปิดเทอมแล้วเนาะปิดการร่ำการเรียนแล้ว
แม่น มีแต่ว่าอดเที่ยวเอาหั้นแหละ
อืมแม่นๆอดเอา
พอดีแหละ หลังสงกรานต์ก็คันเพิ่นมาเฮ็ดเรือนเฮ็ดชานก็ เราก่อเราหยังแล้วแม่ก็มาจอบเอา น้องก็คันมื้อใดหมู่มีหมู่กินข้าวโรงเรียนก็ให้กินข้าวโรงเรียน
อืม แม่นๆๆไปๆมาๆเที่ยวไปเที่ยวมา
ไปไปมามา แม่น น้องมาก็บ่เต็มที่เนาะ สมมุติว่าน้องมา มาคราวหนึ่งก็ฮอดโมงแล้ว แล้วก็แล่น แม่ก็ได้เข้ามาใหม่อีกแบบนี้หั้นนะ
อืม อืม มันก็เลยเฮ็ดให้ยากเล่นไปเล่นมา
แต่เฮ็ดให้แบบ ช้าลงหน่อยหนึ่ง
อืม
น้องเพิ่นก็เดียวก็ฮอดโมงแล้ว เลิกก็12 โมงปลายเอ้า
แม่น
มากินข้าว
คือนี่เด้นี่มาแป๊บเดียว12 โมงบ่ายโมงแล้วเดะนี่
แม่น บ่ายโมงแล้ว
<laughs> ไววันเวลาแม่น้องหมวยเอ้ยเฮ็ดหยังก็บ่ทัน
แม่น
เฮ็ดแบบแล่นๆเอาเลยเฮ็ดหยังก็ได้
แม่น
เออ เฮ็ดช้าๆเยบๆเยบๆโอ๊ยบ่ทันเวลา
คือแบบ เปรียบเทียบว่าคือเพิ่นผัดลูกเต้าบ่ได้เข้าโรงเรียนเนาะ แบบ
อาๆ
สิมานอนหรือว่าสิจั่งใดก็สำบาย แต่เราว่าตอนเช้าต้องไปส่งลูกไปโรงเรียน
อืม แม่น
มันก็ยากแหน่หน่อยหนึ่ง เพราะว่ามัน
เพื่อสิได้มาทางนี้
แม่น มันไกล
อา
เราก็ต้องเตรียมข้าวเตรียมน้ำหรือว่าเมี้ยนเรือนเมี้ยนชาน ตักน้ำตักในไว้ ไปส่งลูกมาก็อาบน้ำกินข้าวเซาเมื่อยก็แล่นออกมาพี้ มาเบิ่งโมงคราวหนึ่งก็แล่นไปรับลูก
อืม <laughs> คือว่าแหละมัน จักเฮ็ดใดก็บ่รู้แบบชีวิตหรือว่าแบบเวียกเฮ็ดแบบใด
แม่น แม่น มัน พอดีกะโมงก็บ่ถูกสะนวนเลย
แม่นก็มองบ่ถูก
แล่น พา
เป็นไรน้องหมวยมาเบิ่งเบิ่งซานได้อีหล่ะหือ
โดย ดีใจ
ดีใจเจ้ามาบัดนี้คือสิเรียบร้อยแล้วบัดนี้
ที่
พาน้องหมวยไปเข้าโรงเรียน บัดนี้มาแล้ว
เรียบร้อยตื่นแล้วน้องหมวยอ้ายไวแท้ว่าเด้ <laughs> เอ้าค่อยเป็นค่อยปุ่มห่อไปเรื่อยๆอา
สิได้เรือนงาม ได้เรือนงามคือหมู่แหล้วน้องหมวยบาดนี้อดใจรอน้องหมวย
งามงามงาม
อีกบ่โดนคะแนนตั้งใจเรียนเป็นเด็กดี ตั้งใจร่ำใจเรียน บ่ให้เสียความตั้งใจของผู้ใหญ่เพิ่น
อา
ตอนน้องอยากเข้าโรงเรียนก็จนร้องจนไห้ พอได้เข้าโรงเรียนแล้วเจ้าก็ตั้งใจเรียนอย่าให้ขาดแม้แต่วิชาเดียว
แม่น
แต่ก็ต้องให้ได้ขึ้นห้องแหล้วลูกเอ้ย
โดย
ต้องตั้งใจเรียน
จบม. สี่อย่างน้อยมีบ่มีก็ต้องบึกบืนไปร่ำไปเรียนให้มันฮอด ม. สี่
อา
มีก็มี บ่มีก็ไป
ไปส่ำเราได้เรามี
แม่น
ส่ำเราได้ส่ำเราใช้ได้
โดย
อาสู้ กำลังใจสู้ๆ
โดย
<laughs> เอ้าจั่งใดบัดนี้สิไปกินมั่วตั่วนำกันบ่บัดนี้
<laughs> ยังทันอยาก
ฮะ
แล้วแต่น้องหมวยอยากก็ไปลูกแม่บ่ไป
ไป เอ้าคือว่าซั้นแม่น้องหมวย
แม่ยังทันอยาก เจ้าก็เอาไปไข่ จ่งไว้ให้แม่หน่วยหนึ่ง เจ้าหน่วยหนึ่ง
กินไข่ต้มบ่
ไข่นึ่งได้
โอ
คน้ละหน่วย สองคนก็สองหน่วย
อืมโธ่กับข้าว
ส่งไปโลด
สำบายแท้น้อ กินสำบายแท้ กินแบบสบายสบาย อัน ไปน้องหมวยไปกินนำกัน
กินเลย กินได้เลย
โอ้ทางแม่บุญรอถ่าอยู่พู้ เอาไปบาด
โอ้สบายดีเด้
โดยสบายดีแม่น้องหมวยจั่งใดคลิปนี้ก็สบายดีน้องหมวย
อ โอ้ยสบายดี
โดยไปกินนำแม่บุญพู้นละตำซั่ว รอบเที่ยง
แม่บุญค่ะ
ถ่าแล้วนานแล้ว
คือให้แม่บุญบุญมาแล้ว
ก็บอกเพิ่นเด้ชวนน้องเด้อว่า <laughs> โอ้พี่น้องทางแม่น้องหมวยเพิ่นก็ได้แห่ได้ทรายแล้วเนาะ เอ้าพ่อแม่พี่น้องหยุดพักสงกรานต์จักพักหนึ่งสร้างเพิ่นก็สิมาเฮ็ดให้แม่น้องหมวย เพิ่นก็สิได้คือหมู่คือคู่แล้วพ่อพี่น้องเอ้ย เอาจั่งใดคลิปนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะ ทางสาวนวลกาผะพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุขุสุคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ทางสาวนวลเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดคลิปนี้ก็ไปแล้วเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี